ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่ สิบสี่ เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง คำอธิษฐานที่มุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ฮีบรูบทที่ห้าข้อที่เจ็ด ฉบับ เอ็น แอล ที ในขณะที่พระเยซูประทับในแผ่นดินโลก พระองค์ทรงถวายคำอธิษฐานและคำร้องขอด้วยเสียงดัง และน้ำพระเนตรไหล ต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้ และพระเจ้าทรงสดับฟังคำอธิษฐานของพระองค์ เนื่องจากความยำเกรงพระเจ้าของพระคริสต์ พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบของผู้ที่อธิษฐานที่มุ่งเน้นที่ผลลัพธ์ คำอธิษฐานของพระองค์ผลิตผลลัพธ์ที่ถูกต้องเสมอ พระองค์ไม่ได้อธิษฐานแค่เป็นกิจวัตรหรือเป็นหน้าที่ทางศาสนาเท่านั้น เหล่าสาวกสังเกตเห็นสิ่งนี้เกี่ยวกับพระองค์ พวกเขารู้สึกทึ่งกับคำอธิษฐานที่มีประสิทธิภาพของพระองค์ ดังนั้นพวกเขาจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ขอทรงสอนพวกข้าพระองค์อธิษฐาน ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ผลลัพธ์อันน่าประหลาดใจที่พระเยซูมีในขณะที่พระองค์ดำเนินบนแผ่นดินโลก ไม่อาจแยกขาดจากชีวิตแห่งการอธิษฐานอันน่าทึ่งของพระองค์ได้ ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบห้า พระคัมภีร์บอกเราว่า ในเวลาเช้ามืด พระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบ และทรงอธิษฐานที่นั่น ในอีกครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์เสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐาน ลูกาบทที่ห้าข้อที่สิบหก ลูกายังแสดงให้เราเห็นว่า บางครั้งพระเยซูเสด็จขึ้นไปบนเนินเขาสูง เพื่ออธิษฐานต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน ลูกาบทที่หกข้อที่สิบสอง พระองค์มีชีวิตการอธิษฐานที่มีประสิทธิภาพ และผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ตลอดกาล นั่นเป็นวิธีที่ควรจะเป็นสำหรับเรา จงใช้เวลาอธิษฐานภาษาแปลกๆบ่อยๆ จงมีตารางการอธิษฐานที่แน่นอน และฝึกวินัยตัวเองให้ปฏิบัติตาม แล้วคุณจะพบว่าตนเองมีวุฒิภาวะและประสิทธิภาพฝ่ายวิญญาณในระดับใหม่ คุณจะก้าวหน้าอย่างมาก และประสบความสำเร็จอย่างมากในทุกเรื่องของคุณ จงระลึกถึงสิ่งที่ยูดาห์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบ เอ เอ็ม พี ซี กล่าวว่า แต่ท่านที่รักทั้งหลาย จงสร้างตัวของท่านขึ้น ตั้งมั่นบนความเชื่อ อันบริสุทธิ์ที่สุดของท่าน ก้าวหน้าสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนอาคาร และจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ การอธิษฐานในฤทธิอำนาจ และการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะช่วยให้คุณก้าวหน้าอย่างชัดเจน และทำให้คุณสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอาคาร พี่น้องคะ ยิ่งคุณอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งไวต่อพระวิญญาณมากขึ้นเท่านั้น เพื่อจะได้รับและทำตามคำแนะนำของพระองค์ และด้วยการนำทางของพระองค์ คุณจะดำเนินการในการปกครองและชัยชนะเสมอ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันได้รับชัยชนะในทุกสถานการณ์ ด้วยการเดินในพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าฉันดำเนินชีวิตในสิทธิอำนาจแห่งพระคำ และในพระนามของพระเยซู ฉันเป่าประกาศถึงความโปรดปรานของพระเจ้า และการครอบครองแห่งความชอบธรรมเหนือมนุษย์ทุกคน ประชาชาติ และผู้นำของพวกเขา ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงใช้เวลาอธิษฐานภาษาแปลกๆบ่อยๆ จงมีตารางการอธิษฐานที่แน่นอน และฝึกวินัยตัวเองให้ปฏิบัติตาม แล้วคุณจะพบว่า ตนเองมีวุฒิภาวะ และประสิทธิภาพฝ่ายวิญญาณในระดับใหม่ คุณจะก้าวหน้าอย่างมาก และประสบความสำเร็จอย่างมากในทุกเรื่องของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์